มาทุกวันตรงเวลาป่ะ อันนี้คือ บ้านพักทหารที่ Nokeang มาอยู่และมาเรียน นี่ ของพี่เขยส่วนบ้านพี่ชายอยู่ตรงนู้น นี่
เอ๊ะมาไงเนี่ย หืม
สวัสดีค่ะ
โอ้มาไง
<laughs>
จะถ่ายรูปเลยไหมน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปออกนอกเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลย
เขามี YouTube ไง <laughs> ก็ทางช่อง YouTube ดูดู
อ๋อถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยแล้วมาเมื่อไหร่หลายวันละ
ดูน่ากินมา มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อยู่เนี้ย
โอ้ย ตรงนี้เพิ่งมาเมื่อวันก่อน
อ๋อวันก่อนโอเคโอเค
นี่น่ากินมากทุกอย่างเลย
โอเคโอเคเอาที่
<laughs> เมื่อวานซื้อไปแล้ว <laughs>
ถ่ายไปเลย เออคือ
เหมาอะไรพี่
เหมาอะไร
คือแค่นี้พอแล้วคนเดียวอยู่คนเดียว
เออ เออใช่ เออ นี่นี่เมื่อก่อน เมื่อก่อน เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราทำอาชีพอยู่แถวนี้ <laughs> เราเป็นพนักงานขาย <laughs> เมื่อก่อนช่วยพี่สาวขายส้มตำตอนสมัยเรียนอาชีวะนี่ติดถนนใหญ่เลยนะจ๊ะนู่นก็แยกบ้านคลองนี่ ทุกอย่างบอกไว้เลยว่าตรงนี้นะอร่อย นี่ผัดไทยต้องของยายจวบอย่างเดียว ถ้าของคนอื่นไม่อร่อย ทั่วพิษโลกนี่ต้องของยายจวบ เจ้านี้เขาอร่อยจริงๆ ตามสั่งมาเลย มาเลยพี่กบตามสั่งเนี่ย พี่กบอ่ะ เนี่ย แล้วก็น้ำนี่ต้องมาเลยนะจ๊ะ เจ้านี้นะ ทั้งโสดทั้งสดทั้งสิ่ง ครบรส นิสัยดีด้วย แล้วเมื่อก่อนก็จะมีกล้วยปิ้งแล้วก็ส้มตำเมื่อก่อนพี่สาวขายส้มตำตอนนี้ก็เจ๊งเฮงหลีไปแล้ว <laughs> กิจการเลิกไปแล้ว แถวนี้อร่อยอร่อย แล้วก็เอ้าร้านข้าว ร้านนั่นเขาปิดไปแล้วเหรอ
ปิดแล้วย้ายไปขายที่บ้าน
เอ้าย้ายไปขายที่บ้าน โอ้
ย้ายที่บ้านที่ขับมานานแล้ว
เหรอ เหรอเอาเอาเอาไอ้ ไข่มุกอ่ะ ไข่มุกอ่ะ
อืมไข่หมูไม่ได้ต้มแล้วไม่ได้ต้มอ่ะพี่ก้อยไม่ได้ต้มนานแล้ว
นี่ ฮะ เหรอโอเค งั้นเอาเอากาแฟก็ได้
มีชาเขียวชาเย็น
กา แถวนี้ หน้าบ้านพัก อ่า พันตรแถวนี้มีกับข้าวขายเยอะแยะเลยนะคะ นี่ และเมื่อก่อนไม่ได้มี เมื่อก่อนเป็นป่านะคะ แถวนี้ เป็นป่าเป็นไอ้นั่น แต่เดี๋ยวนี้โอ้โห ดู Nokeang ไม่ได้มา สาม ปี คือเขาแบบ เจริญรุ่งเรือง โอเค มี โอ้ อันนี้มี มีเผือก มีเผือกไหมคะ
เผือกเหลือแค่นี้จ้ะพี่สองชิ้นนะคะ
อ่า ใส่มา แล้วก็อันนั้นอะไรคะ
มีฟักทองมันแล้วก็กล้วยตากค่ะ
เอ
พอดีว่ากล้วยเขาจองไว้แล้วจ้ะ
อ่า มีอะไรเหลือๆก็ปนเข้ามาหน่อย
ได้
ค่ะ
โอ้ย
อ้าว
ทอดลูกค้า
จำได้ไหม ว้ายจำได้ไหม
เปิดหน้าสิคะ ไว้คนสวย
อ้า ยอ้าวนึกว่าไปขายผลไม้อยู่แถวไหน ป้าทีโท โอ้ยเมื่อก่อนขายผลไม้อยู่หน้าร้านเนี่ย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 
คุยกับผู้ใดนะหรือ
ฮะ คนนี้นะเมื่อก่อนเขาขาย เขาขายผลไม้อยู่หน้าร้าน เอ้เราก็จำลูกเขาไม่ได้ลูกเขาตัวเล็กๆเนี่ยตัวเล็กๆอยู่นั่งกับแม่เขาว่ามาทำกันบ้านอยู่เราก็จำไม่ได้ ก็ถามกล้วยทอดพอหันมาดูแม่เขาอ้าว แม่เขาไม่เปลี่ยน <laughs> แต่ลูกเขาว่าเปลี่ยนโอ้ยนี่ เหรอ พอดีอยากกินก็จะเอาใส่มาลูกเอาใส่มา <laughs> ว้ายว้ายว้าย แถวนี้มันเจริญรุ่งเรืองมากเลย ไม่ไม่ไม่คิดเลยว่า ว่าเป็นเขา เนี่ยโอ้ยมาเจอคนรู้จักมาพี่โลกทีก็นี่แหละ โอ้ย เนี่ยติดถนนใหญ่นะคะทุกคนถนนบ้านเปรียวเปรียวโอ้โหของเยอะมากเมื่อก่อนยังไม่มี วันนี้หมดไปสองพันเท่าไหร่สองพันสี่เนาะพวกมัสคาร่าพวกเออ หมักผมอะไรมีทุกอย่าง เมื่อก่อนไปแฮคิงเนี่ยทุกอย่างเลย เค เอ ด้วยรถป้าด้วยมานะจ๊ะ มานะจ๊ะคนพิษโลก เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ไม่สามปียังไม่มาเมื่อก่อนยังไม่มี ไปเราแว้นไปเลยทีนี้เราไปไหนจ๊ะ เราจะไปสั่งแบตเตอเลี่ยนจ้ะ ไปซื้อแบตเตอเลี่ยนแล้วก็ไปซื้อกรรไกรตัดผมไอ้ที่มีอยู่คือไม่มีความคมเลย ตรงนี้คือแยกวุ่นวายนะจ๊ะ นี่ไงร้านมอเตอร์ไซค์น้ำยาอะไรนะ ขากลับก็ได้ ขากลับก็ได้ มาทีคือแบบธุระป่าปังที่พี่โลกเยอะมากที่ต้องซื้อเพราะของที่พี่โลกมีทุกอย่าง เออน่าจะซื้อบ้านสักหลังเนาะพุ่งเนาะ เอาไว้ให้แมวขี้ใส่ ไปเจอกันที่ร้านแบตเตอเลี่ยนนะจ๊ะนะจ๊ะเขาเรียกมาซื้อแบตเตอเลี่ยนแล้วก็เขาเปิดคมให้ด้วย คือตั้งแต่สมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็ยังอยู่แล้วก็กรรไกร กรรไกรเขาก็เปิดคมให้ด้วย
จะเอาตังค์เขาแล้ว
เนี่ย
เปลี่ยนแล้วเกิดผิดบ้านเรา
กรรไกร
ซื้อใหม่
กรรไกรใช่เปิดคมให้ดูกรรไกรใหญ่
ตัดผมหรือว่าไกลเลย
ตัดผมค่ะแล้วก็แบตเตอเลี่ยนไอของวอนยังมีไหมคะ
มีจ้ะ
มีดูวอน
ปัตเตอร์เลียนตัดผมเอาไปตัดอาชีพเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เอาเอาไซส์ยาวไซส์ใหญ่ไหมเป็นคู่เลยเนี่ย
ไหนไหนดู
อย่างนี้คู่ละเจ็ดร้อย
อืม
หกนิ้ว เนี่ย คู่หนึ่งเจ็ดร้อยถ้ายาวก็เจ็ดร้อยสี่สิบ
มีมียาวกว่านี้ไหมคะ
มีมี
เออ
อืมกาวติดกับแควก ถ้าจะคู่นี้จะยาวจะแพงกว่าสี่สิบบาท
อ๋อ
เนี่ยยาว
อือฮะ
แต่ซอยส่วนใหญ่ก็เท่ากันหมดทุกยี่ห้อ
จ้ะจ้ะ ซอย
อันนี้เจ็ดนิ้ว
ก็ นี่เจ็ดอันนี้ยาวสุดละ
ยาวยาวกันเนี่ยนะ
อืม อือฮึอือฮึแล้วก็ถ้าเอาเอาเฉพาะตัวนี้ค่ะมีเฉพาะตัว
เอาเฉพาะตัวนั้นมีตัวนี้เนี่ยสามร้อยบาท
อ่าฮะ
เอาตัวเอาตัดอย่างเดียวใช่ไหม
อือฮึ ค่ะเอาตัดอย่างเดียว
ไม่ใช่เหรอซอย
ซอยมีแล้ว ซอยมีแล้วซอยไม่ค่อยได้ไม่มันไม่เสียเลยแต่ไอ้พวกนี้คมก็คือ
อ๋อมีแล้ว จ้ะ ต้องรับคมบ่อย
จะรับคม ไม่ได้เอามาด้วย
แล้วปัตตานี
ไม่ได้เอามาด้วยไม่ได้เอามาด้วยก็เลย
อยู่ที่ไหนครับ ต่างประเทศ
ค่ะมาซื้อตรงนี้ทุกปีแต่แต่โคแต่โควิดแต่โควิดสามปีไม่ได้มาแล้วมารอบนี้ก็คือไม่ได้เอาแบตเตอรี่
ผมนึกแล้ว ผมนึกแล้วนะพูดอย่างเงี้ยปั๊บผมรู้เลย เออ แล้วตัดหนังไม่ได้ใช้เหรอ
คะ
มันไกลแต่หนังแต่ตัดผมชายอย่างเดียว
ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่ตัดผมใช่
อยู่อะไรนอร์เวย์
ใช่
แหมโดลูกค้าผมอะ
<laughs> อาจารย์จำได้จำได้บอกยูโนเว
นอร์เวย์สวีเดนฟินอะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลย
จำได้จำได้จำได้
แล้วไก่ไอ้บอลวอนตัวนึงนะ
<laughs> ตั้งร้านนี้คือตั้งยี่สิบปีแล้วนะพี่
จ้า เอาวอนตัวนะ
ก็ยังคิดใช่วันตัวหนึ่งแล้วก็เปิดไอ้คมให้ด้วยแล้วก็ไอ้นี้เอา
เปิดหมดแล้วทุกอย่างพี่
จ้ะ อ๋อเดี๋ยวนี้เปิดให้ด้วยเหรอเปิด
เปิดแล้วเรียบร้อยเลย
เปิดเสร็จแล้วเหรอเมื่อ <laughs> เมื่อก่อนนะทุกคนถ้ามาซื้อนะเขาจะต้องนัดอีกสองวันนะเดี๋ยวเปิดปากให้เดี๋ยวเปิดคมให้
จ้ะ เอาไปให้ต่อมันเช็คที่นี้ไปเขาไปต่างประเทศ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือแบบเขา เขาบอกเขาว่างแล้วเขาเปิดเรียบร้อยแล้ว
ดูให้ดีๆเลย หมดแล้วนะ
<laughs> แล้วก็มีทุกอย่างมีทุกอย่างร้านเนี้ย
ช่วยเช็คดูหน่อยเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวมีปัญหาไม่ดี
ใช่ ใช่ใช่ บริการดีมากคือนึกยังคิดว่าเขาน่าจะปิดไปแล้วแต่ยังอยู่เป็นไงคะลูกค้าดีไหม
อืม อืม
ดีไหมคะลูกค้าช่วงโควิด
อืม
อืม
ปีแรกโคตรเท่เลยพี่ ปีที่สองแค่แผ่วแผ่ว
<laughs> แผ่วเหรอ
ปีสามยิ่งแผ่วพอหายยิ่งหายยิ่งแผ่วพี่เอ้ย
อือฮะ เหรอ สาม
ตอนนี้โควิดไม่อันตรายไม่น่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหม
ยังคิดถึงใช่ใช่ใช่ยังคิดถึงเนี่ยเนี่ยเขาเขามีทุกอย่างคือทุกอย่างเขาจะเปิดคมให้ได้เลยนะ
แต่ขายของไม่ได้เรื่องเลยพี่ จ้ะ
ร้านนี้น่ะ เขาจะเปิดคมให้เลยไม่ว่าจะเป็นกรรไกรไม่ว่าเป็นอะไรของเรื่องปกติจะถือมารับแต่ทีนี้คือ
ใช่
ขี้เกียจถือมาซื้อใหม่เลยเพราะราคาใช่
มันเนี่ย หลายปีแล้ว
โอ้ยตั้งแต่
โอ้ยสบายอยู่นอร์เวย์ตัดหัวถังสองพัน
อืม
แน่
<laughs> อันนั้นนะ
รู้หมด
ขาประจำขาประจำ
อืม
ตำส้มตำส้มสมจริงๆก็ว่าตำส้มส้มนะ
ตกกระไดอีกแล้วหนึ่งนี่ตกอัดแล้วตกก็ไล่สดแล้วตอนเนี้ย
เช็คอินแล้วจ้าวันนี้ขอมานอนโรงแรมจ้ะ ขอเป็นเด็กโรงแรมหน่อย <laughs> เรามาเรายังไม่ได้เป็นเด็กโรงแรมยังไม่เที่ยวเลยเป็นไงฉายมาที่ท็อปแลนด์จ้ะ ท็อปแลนด์คืนคืนหนึ่งก็ พัน พันกว่าบาทพันสองถ้าถ้ารวมอาหารเช้ารวมอะไรแล้วก็หนึ่งพันสองร้อยบาทประมาณนั้นใช่ไหมฉายเป็นไงชอบไหม ยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะ <laughs> อาบน้ำแปรงฟันเลยตัวเองอ่ะไป เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย เออก็โอ้ก็ปกติก็มานอนแต่ท็อปแลนด์แหละ ก่อนนะท็อปแลนด์นะเนี่ยพื้นเขาอ่ะเป็นพรม ไม่น่าอยู่แบบมันเก็บเก็บเก็บฝุ่นอ่ะเก็บไรฝุ่นเก็บอะไรเป็นพรมเมื่อก่อนนะพื้นท็อปแลนด์มาแล้วลูก มาแล้วลูกเปิดเปิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เขาทำเป็นไม้เนี่ยเขามาปูไม้หมดเลยอืมเนี่ย คือมาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆท็อปแลนด์เนี่ยแต่ไม่รู้มีคนจำได้หรือเปล่านะ
ได้ครับ
<laughs> เขาไอ พี่ๆยกกระเป๋าเขาจะจำจำครอบครัว Nokeang ได้เลยเพราะว่า Nokeang พาลูกมาตั้งแต่ คือฉายตั้งแต่หกเดือนนะพามาน่ะ คือจนตอนนี้เขาจะสิบเอ็ดขวบแล้วก็จะมาพักท็อปแลนด์ตลอดแล้วไม่ได้มาคือสามปีที่โควิดนี่แหละ สามปีที่โควิดอ่ะฉายแล้วลูกอ่ะสามปีที่โควิดนี่แหละไม่ได้มา ก็เลย จ้าหยิบเอาลูกอ่ะหยิบเอาหยิบเอา หยิบเอาแล้วก็ขอบคุณครับด้วย
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ที่ อ่าพนักงานโรงแรมที่ยกกระเป๋า <laughs> คนเดิมกรุ๊ปเดิมหมดเลย กรุ๊ปเดิมตั้งแต่สมัยสิบกว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่สมัยสิบ สิบเจ็ดปีที่แล้วยังกรุ๊ปเดิมอยู่นะ โอ้โห อ่ะฉายอาบน้ำเลยลูก อาบน้ำเลยนี่เขาก็ใช้อย่างนี้กันนี่แหละบุ๊กเนี่ยเขาก็ใช้ไฟฟ้าอย่างนี้กันทุกคนเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแล้ว ไวไฟ ที่แบบเจาะผนังอ่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปไปดูท็อปแลนด์มันถูกมากเพราะถ้าเกิดไม่รวมอาหารเช้าอะไรนะประมาณแปดร้อยบาทต่อคืน แต่นี่คือเรารวมอาหารเช้าด้วยเพราะว่า มันง่ายเราก็ไม่อยากพาลูกไป เอ่อกินที่อื่นเราก็กินที่นี่เลยก็มาพักแค่สองคืนเองเพราะเดี๋ยวเราก็กลับมุกดาหารแล้ว จ้ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูสระนะสระที่ท็อปแลนด์น่ะเออมาพักท็อปแลนด์นะ Nokeang ชอบตรงนี้คือเปิดมาก็ทะลุร้านค้าต่างๆเลย ก็คือมันมันจะมันจะง่ายสำหรับคนที่มาเที่ยวอ่ะมาเที่ยวอ่ะแล้วก็ คือมันจะทะลุ เค เอฟ ซี ทะลุร้านเราก็เอาลูกมาปล่อยไว้ตรงนี้เลยมันคือมันมันง่ายกว่ากันแล้วมันก็เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่ใช่แบบนี้ แล้วมันก็มีร้านรวงต่างๆถึงสี่ชั้น เต็งจะกินอะไรบุ้งกินอะไร หึ เดินก่อนไหมหรือค่อยมานั่ง เค เอฟ ซี ฮะ แต่เดินเราเดินก่อนเนาะ ไม่งั้นก็ลงไปนั่งเลยแล้วแม่จะเดินดูว่าแม่จะซื้ออะไร หืม เหรอ โอ้เหรอเออไปเราไปกินก็ได้ แล้วจะไม่กินเหรอไอ้นั่นน่ะหมูกระทะน่ะหมูกระแตะอ่ะหรือเราจะไปกินพรุ่งนี้ นี่คือเขาจะทะลุร้านต่างๆเลยอันนี้เปิดใหม่นะทุกคน เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะบุ้ง ได้เข้ามาได้เข้ามาไหมเนี่ย เหรอ <laughs> คนพิษโลกไม่เคยเข้ามาท็อปแลนด์โอ้ย
มันไม่แพงหรอกเนี่ยเนี่ย เสื้อผ้าก็ยังเหมือนเดิมเลยเราค่อยลงมากินเดินดูก่อน เฮ้ยสวยมาก บุ้งเนี่ย สวยไหมบุ้ง เนี่ย ร้านเสื้อผ้าต่างๆคือตัดสูทตัดอะไรมีหมดนะ อ้าว นี่ อยู่ได้ด้วยอันนี้เฮ้ย อร่อยไหมหิวอะดิ หิวอะดิริมนาริมน้ำจ้ะริมน้ำน่าน ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยคนมันส่วนฝั่งนู้นเป็น เสียงดังตึงๆเป็นอ่าออกกำลังกาย แอโรบิกแดนซ์ แล้วก็มีนวดเมื่อก่อนนวดบูมมากเนี่ย พี่บุ้งไปล้างเท้าแล้วเนี่ย แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะทุกคนตรงนี้เป็นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่เขาเปิดนอก นอกเวลาราชการ คืออ่ะคือนอกเวลาราชการก็ คล้ายๆกับหมอพยาบาลในนั้นมาหน่อยแล้วก็ อ่า เขาปิดรับแล้วเหรอแล้วเข้าตรงไหนอ่ะ ก็คือนี่มาทำฟันตรงนี้ทุกปีก็จะถูกมากแค่สองร้อยห้าสิบเอง มาขูดหินปูน ตรงไหนคะ ตรงนู้นเหรอ นู้นเหรอ โอ้ <laughs> นี่เลยสาธารณสุขมาเลยนะจ๊ะ Nokeang มาพาแฟน พาพ่อใหญ่พา ลูกๆมาขูดหินปูนได้ทุกคนเมื่อก่อนคือเดินเข้ามาแล้วก็มาจับบัตรคิวแล้วก็ทำประวัติแล้วก็ตรวจเลยไอ้ขูดหินปูนเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้ละตอนนี้ต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนก่อนที่จะเข้าไปแล้วก็ ต้องมาจับบัตรคิวคือตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งคือ ตอนนี้น่าจะหกโมงคือไม่ไหวอะให้มาก่อนอะไรนั่นไม่ไหวแล้วก็ไปเอกชนละกันเนาะห่างกันแค่ไม่กี่ ร้อยบาทเราก็โอเคอยู่ไปเอกชนอะ เพราะว่ามัน คือเราไม่ได้เกี่ยงเรื่องค่าใช้จ่ายแต่เราเกี่ยงลงตรงที่เราไม่มีเวลาเนาะ จ้ะ มาฉายเนาะ อืมพี่บุ้งอยู่ไหน เมื่อก่อนคนเยอะกว่านี้ออกกำลังกาย นี่ ตอนนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยการที่โควิด แม่ค้าแม่ขายก็บ่นกัน ระนาวแล้ว เราก็อยากนวดอยู่ นี่ไง อันนี้คือเป็นแอโรบิกแดนซ์ค่ะริมริมแม่น้ำน่าน ฝั่ง สะพานก็มีทุกวันจ้ะมีทุกวัน โคที่จริงคน คนเยอะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้แต่อันนี้วันธรรมดา ก็วันอังคารก็คนไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็สนุกค่ะสนุก เนี่ยแล้วยืนขึ้นยืนขึ้นถ่ายก็ได้
Hva du gjør med?
ฮะ Massasje
Ja.
hundre og tretti baht per time.
Mm.
Skal du ha?
Eh, nei, jeg liker ikke når, når foten min
ฮะ Ikke beveg så fort. Liker du?
når, Jeg liker ikke når foten min blir så mye sånn når jeg er på tærne mine sånn blir bøyd og sånn her.
Ja, ja, ja.
Men det kan gjøre vondt.
Ja. <laughs> Og så kan du kan du filme rull. Ikke så fort, ikke så fort, sakte, sakte, ja. En godt.
Hæ?
Syns jeg godt. Ja. Ja, syns jeg godt.
Jeg så på film.
ฮะ Ja.
Der, der.
อันนี้คือนอนให้หมอนวดนวด แต่ไอคนนี้บอกไม่ยอมนวด แต่ก็มานอนข้างๆ <laughs> ไม่ยอมนวดแต่มานอนข้างๆ
เสียเงินแน่นอนน่ะ
<laughs> หืมยายบอกเสียเงินนะหมูดูไปท้อนดูบาเดลีกาย <laughs> มานอนข้างๆ
Har jeg på der rett lukker foten min.
อ่า อ่า
Jeg vet ikke om jeg klarer det.
นี่
Jeg vet ikke. Jeg klarer ikke det.
น้ำชา น้ำชาเหรอคะ
น้ำชานะคะชนชากันนะคะวันนี้
อืม อ่า อ่า ส่วนมาดามกินไม่เป็นค่ะโอ้ยตัวตัวตัว
ชื่นใจ
โอ้ยตัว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 
ชื่นใจนะจ๊ะเพราะว่า
อืมอันนี้พี่สาว Nokeang เอง
เราฆ่าเชื้อ เราฆ่าเชื้อ เราฆ่าเชื้อในคอ
อืม อืม อืมอืม
อ๋อ
นี่เลย คือมาเมืองไทยนะ Nokeang ไม่ทำอะไรนะจ๊ะ กินอย่างเดียว อันนี้ทำเอง คือถาดเบอร์เริ่มอะเต็มถาดแล้วก็อันนี้ ถ้าบ้าน Nokeang บ้านนอกเรียกแออหมักตอง ถ้าคน
ท้องนะคะ
ภาคกลางก็จะเป็นกระท้อน แล้วก็กระท้อนคือห้าลูก พี่น้องเอ้ยเนี่ย ทุกคนลูกหนึ่งนะใหญ่เบ้อเริ่มเลย เท่าหัว แล้วก็อ่า
อืมเปรี้ยวแล้ว
ห้าลูกนี่ห้าสิบบาท
เปรี้ยวแล้ว
แล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร
บาส
คนภาคกลางเขาเรียกอะไร
อ๋อเจ้าเอ่อน้ำ
น้ำพริกเออเขาเรียกอะไร
น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวาน คือเกือบเกือบเกือบถ้วยหนึ่งอ่ะยี่สิบบาทเอง
อืม กล้องรุ่นใหม่ด้วย
เออ เกือบถ้วยอ่ะยี่สิบบาทเอง คือมาแต่ละวันน่ะ
เดี๋ยวกู
Nokeang ไม่ทำอะไรจ้ะ กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวจ้ะ
ฝาก
กินอย่าง
ฝากช่องด้วยจ้า
อาจจะอนุญาต อนุญาต
ขอฝากเนื้อฝากตัว เอฟซี
อนุญาต
ของน้องสาวนะคะ ฝากช่องคุณนายแอลนะคะ คุณนายแอลแค่นี้เองคุณแอลคนสวย แม่ค้าชื่อดังเอ่อเอ่อของแถวบ้านคลอง
อ่า
แม่ค้าชื่อดังทำเองกับมือทำเองกับมือ
ตอนนี้ละค่ะ
รับรองค่ะรับรอง
ตอนนี้ละค่ะเจ๊งอะไรคะ เจ๊งเฮงลี
ตอนนี้ ตอนนี้เจ๊งแล้ว
เฮงลีไปแล้วจ้ะ เฮงลีไปแล้วจ้ะเหลือน้ำ
บอเดอร์
เหลือน้ำ
ส่วนคนนี้แม่ค้าน้ำแม่ค้าน้ำ
อืม เดี๋ยวลงอ่า ที่ไปถ่ายเมื่อตอนกลางวัน เดี๋ยวลงจ้ะ โอ้ย อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย คือยำมันต้องทำกินเองไปซื้อร้านไหนก็
ทำเองทำเอง
บอกไว้เลยไม่เท่าไหร่ ต้องทำกินเอง ไม่งั้นท้องเสีย นี่เลย นี่เลย ไปรอแม่นวดวันนี้น่ะ ชั่วโมงครึ่งก็นั่งรอ
เนี่ย
ป๊าบ
สิบบาทลูกละสิบบาทไม่แพงนะคะ
ลูกละสิบบาทจ้า
พิษโลกอะไรก็ไม่แพง
ใช่
รู้ไหมว่าคนพิษโลกอ่ะ ดู YouTube เรา Nokeang เยอะมาก แล้วก็
ใช่ไหม
อืมบอกว่าขอดู
บอก
YouTube เพราะเขาไม่ได้มาบ้านเขาคิดถึง
อื
วันนี้ก็ไปถ่ายมาหลายรอบแล้ว
ม
สวนชมน่านไปถ่ายมา
บอกเลยว่าเนี่ยเราก็เหมือนคนพิโลกคนนึงเพราะว่าเราเรียนอยู่ตรงนี้ตรงนี้มา
เนี่ย นั่นแหละ เราก็จบเอาชีวะ
มาอยู่ตรงนี้
อืม เอาสิวะ
โอ้ไม่ใช่ อาชีวะ <laughs> เอาชีวะ โอ้ น่ากินมากเลย
รสมากเลยกระท้อนอ่ะ
อืม ไปซื้อมาอีกนะ แล้วถือกลับไปบ้าน
ถุงละยี่สิบอะเนาะ
ถือกลับไปกินที่มุก อืม
จริงๆแล้วเก็บได้นานนะถ้าแช่ตู้เย็นอะ
อืมใช่ ใช่
ลูกละสิบ